สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็มาดูกันต่อนะครับอันนี้แอมประกอบให้ลูกค้านะครับก็คือ อ่าภาคขยาย TANIN TFR สองสองสี่สี่ Stereo นะครับ คลิปนี้ก็จะให้ดูว่าตอนนี้นะครับผมได้ลงอุปกรณ์บนแผ่นปริ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้สมบูรณ์แล้วนะครับทุกอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับอันนี้นะครับ ก็คือ ทุกอย่าง ก็คือลงครบนะครับอุปกรณ์ เหลือต่อไปก็จะเป็นลง ลงในในแท่นเครื่องแล้วนะครับต่อไปก็ลองลองแท่นแท่นแบบนี้นะครับลอง ลองเข้าไปแท่นเครื่องแล้วนะครับ อันนี้ก็ ผมก็อ้างอิงมาจากอันนี้นะครับอันนี้ TANIN TFR สองสองสี่สี่ นะครับก็คือ ตัวนี้ต้นฉบับนะครับ อันนี้ อันนี้ของผมนะครับ อันนี้ก็ประกอบแล้วก็ดูตัวอย่างไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อให้เหมือนเป๊ะๆนะครับทุกอย่างทั้งเสียงทั้ง วงจงวงจรอะไรพวกนี้นะครับต้องต้องให้เหมือนนะครับอันนี้อันนี้คือของแท้นะครับให้ดู เทียบกันนะครับ คิดว่าคง คงเคยเห็นกันแล้วนะครับของแท้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับตัวนี้สองสองสี่สี่เลยนะครับประมาณนี้ นะครับ ผมให้ดู แผงวงจรนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์นะครับ ก็มาทำความรู้จักกันเล็กน้อยนะครับสำหรับแผงวงจรตัวนี้นะครับ ที่เห็นตัวแดงๆเนี่ยนะครับก็เรียกเป็น capacitor นะครับเป็น C นะครับ C Grade Audio นะครับ ตัวนี้ WIMA นะครับตัวนี้ คลิปคลิปแรกไม่ได้ไม่ได้บอกไปนะครับเป็น ตัวนี้เป็นสุดยอดของ อุปกรณ์ High End นะครับตัวนี้ใส่แล้วเสียงเปลี่ยนนะครับเสียงเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ได้แย่ลง ก็คือ ในเครื่องเสียงที่เขาต้องการเสียงดีๆนะครับ เขาจะใช้ WIMA แบบนี้นะครับสีแดงๆเนี่ยนะครับจำไว้นะครับ อันนี้ ก็คือของเยอรมันนะครับตัวนี้สังเกตดูว่า ถ้ามี C ตัวนี้อยู่นะครับ ตัวสีแดงๆเนี่ยนะครับค่ามันหนึ่งไมโครนะครับหนึ่งไมโครห้าสิบโวลต์นะครับ ก็คือมันใช้เป็นตัว coupling เสียงนะครับ coupling สัญญาณ ก็คือสัญญาณ Input นะครับมันจะต้องผ่านตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเครื่องธรรมดาของต้นฉบับนะครับเขาจะต้องผ่าน C แบบนี้นะครับก็คือ C แบบนี้เดี๋ยวผมก็อธิบายต่อไปนะครับอันนี้ดู C WIMA ก่อนนะครับตัวนี้ อ่า นะครับ ต่อมาก็คือ อ่าตัวนี้เลยนะครับ C Electrolyte C Electrolyte เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับหาซื้อนะครับ แถวบ้านหม้อแถวอะไรเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น C จีนนะครับ เป็นของยี่ห้อจีนเลย แต่ของผมเนี่ยครับ ผมใช้เอลน่านะครับ ผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ ทุกตัวจะเป็นเอลน่าหมดเลยนะครับ จริงๆมันมียี่ห้อหลายๆตัวนะครับ ที่ว่าเกรดดีของญี่ปุ่นนิชิคอนอะไรพวกนี้มันก็ดีนะครับ แต่ผม หาตัวเอลน่าผมชอบเอลน่านะครับ เนี่ยครับ เอลน่านะครับของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ ให้ดูนะครับ ทุกตัวของผมนะครับเป็น C เอลน่าหมดเลย ถ้าเป็น ชนิด อิเล็กโทรไลต์นี่เขาเรียกอิเล็กโทรไลต์นะครับ แบบมีขั้วนะครับ ถ้าเป็น C วีมาแบบที่อธิบายเมื่อกี้นี่คือมันไม่มีขั้วนะครับ ครับ อันนี้นะครับทุกตัวนะครับ เนี่ยครับวีมาหมดเลยเอ้ยไม่ใช่วีมา เอลน่าเอลน่าครับเอลน่าหมดเลยนะครับ ให้ดูชัดๆเลย นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น C เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาเรียก C แบบ poly นะครับ poly ก็คือเป็น เกรดเกรด audio เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมมาใช้แทนของเดิมนะครับ ของเดิมก็คือเดี๋ยวให้ดูต้นฉบับนะครับ ก็คือต้นฉบับอ่าเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าตัวนี้ก็ poly เหมือนกันนะครับ แต่คนละยี่ห้อกัน ตัวนี้ก็คือยี่ห้อ ทอมสันนะครับทอมสันตัวนี้ยี่ห้อวีมานะครับ ทุกตัวล้วนแต่เป็นเกรด audio หมดเลย อ่ามาดูต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับท่านท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะเป็น C แบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียก C แบบไมล่านะครับ ซึ่งอ่าก็เป็นเกรดคุณภาพสูงเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเนี่ยตัวแบบเนี้ยนะครับ เป็นไมล่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำไมผมไม่ใช้ เพราะว่า อันนี้เป็นแอมโบราณนะครับ เป็นยุคโบราณ ห้าสิบ ปีนะครับ ผมต้องการ เป็นแอมสมัยใหม่หน่อยนะครับ ผมเลยต้องอ่าใส่ตัวพวกนี้เข้าไป แต่ค่าเท่ากันนะครับ ค่าเท่ากับต้นฉบับนะครับ ตัวนั้น อ่าอันนี้ที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับ อ่า ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมา อันนี้นะครับเป็นความต้านทาน resistor นะครับ resistor ตัวนี้ อันนี้ผมใช้ค่าผิดพลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ามาดูต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับเขาใช้ R แบบนี้นะครับ คืออันเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าผิดพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย R ภาษาไทยก็คือความต้านทานนะครับตัว ตัวต้านทานตัวต้านทานก็คือภาษาอังกฤษ resistor นะครับอ่าตัวนี้ ทุกตัวเนี่ยนะครับผมจะใช้ R หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือมาทำความรู้จักให้เห็นกันนะครับ อ่า มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ผมใช้ของ นิชิคอนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ อ่า ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือให้ให้ดูกันนะครับก็คือหลังจากที่ผมประกอบลงแผงแล้วนะครับก็ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ว่าเนี่ยแผงประกอบสำเร็จแล้วนะครับก็ดูชัดๆเลยนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่ผมลอง ลองให้ดูนะครับประมาณนี้ นะครับ ครับก็หลังจากนี้ก็ผมจะ ให้ดูอีกครั้งก็คือตอนที่อ่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเกือบลืมไปนะครับอ่า ผมใช้ ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ จะจะได้เหมือนเขา นะครับจะได้เหมือนต้นฉบับแต่จริงๆอ่ะตัวนี้อ่าบางทีอาจจะเปลี่ยนอีกแบบก็ได้นะครับแต่ว่า พอดีอันนี้มันยังมีเหลืออยู่นะครับผมก็เลยจะใส่ให้ แบบต้นฉบับเขาเลยนะครับแบบแบบอันนี้เขาเลยนะครับ แผงระบายความร้อนนะครับ สำหรับอันนี้ก็คืออ่าทรานซิสเตอร์นะครับ power นะครับตัวนี้ นะครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ผมก็ให้ดูสั้นๆนะครับสำหรับ อ่า แอมประกอบนะครับที่กำลังทำให้ลูกค้านะครับก็เหลือแต่ลงลงกล่องแล้วนะครับลงกล่องแล้วก็ทดสอบนะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์สำหรับแผงวงจรก็มีเท่านี้นะครับ เวลาผมจะ ทำผมต้องลงแผงทำแผงอันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ถึงค่อยลงแท่นเครื่องนะครับ ลงลงกล่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณสวัสดีครับ